อะไรนะอ่ะบูมพูดถึงรางวัลหน่อยอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ เอ่อ รางวัลนี้นะครับ คือจริงๆก็คือตื่นเต้นมากเลยตอนไปพูดรับรางวัล เพราะว่าจริงๆ ครั้งนี้เป็นเหมือนบูม ได้รับรางวัลครั้งแรกในชีวิตเลย จริงๆ แล้วก็รู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมากๆครับ ที่แบบเว่ยป๋อมอบรางวัลนี้ให้กับบูมนะครับบูมดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็เอ่อ คิดว่าแบบจะตั้งใจทำงานแล้วก็ ขอให้อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บูมจะได้รางวัลในอนาคตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
รางวัลนี้พูดเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ก็รางวัลนี้นะครับพูดเกี่ยวกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแบบ rising แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักแสดงที่พุ่งขึ้นมา
อืม
ก็จริงๆ คือพอพูดถึงเรื่องนักแสดงใช่ไหมฮะเราก็ อดไม่ได้เลยที่ต้องพูดถึง Top Form เพราะว่าจริงๆ
อืม
Top Form Top Form จริงๆครับเหมือนอย่างที่บูมพูดในเวทีเลยว่าแบบ Top Form มันแบบมัน มันแบบ最棒อ่ะ最棒最好อ่ะอืมแล้วก็แบบเอ่อ บูมก็รับรู้ได้ถึงแบบเอ่อความรักของแฟนๆที่เขามอบให้กับ ที่เขาแบบรัก Top Form แล้วก็สนับสนุน Top Form ใช่ครับ อย่างล่าสุดเนี่ยมางานวันนี้ใช่ไหมมีคนแบบ ซื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ L ซื้อบัตรแล้วก็ซื้อจอ L แอล อี ดี ป่ะ เออใช่ นั่นแหละ ซื้อจอ แอล อี ดี ให้ด้วยแล้วก็แบบ มีความสุขมากครับ เป็นเกียรติจริงๆ ดีใจมากครับ
ต่อให้แบบผ่านไปแค่ไหนแฟนๆเขาก็ยังแบบเหมือนเขายกขึ้นเป็นแบบเหมือนซีรีส์ขึ้นหิ้งในใจเขาอย่างเงี้ยเนาะกับซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็เลยแบบให้เขาได้ celebrate ตลอดอย่างเงี้ยพอเราได้รางวัลด้วยอะไรเงี้ย
เออก็จริงๆ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบูมก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกแบบว่า คือบูมไม่อยากให้รู้สึกว่าผลงานนี้มันเป็นผลงานที่แบบดีที่สุดในชีวิตบูมแล้ว บูมอยากที่จะ ทำผลงานที่มันจะดียิ่งยิ่งขึ้นไป
เออ
บูมจะพยายามพัฒนาแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปมากกว่า Top Form อีกครับ
เออ นะ
ใช่
ความ
อ่ะงั้นถามถึงไหนๆพูดถึงความสำเร็จในระดับถามถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อย วันเกิดที่ผ่านมาอ่าเห็นว่าแฟนๆมากันเต็มเลย
อ๋อ ก็วันเกิดที่ผ่านมาเอาจริงๆก็คือมีความสุขมากเลยครับทุกคน คืออยากจะบอกว่าแบบ คือ ปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตหลายอย่างมากๆอย่างวันเกิดเงี้ยมันก็แบบเป็นครั้งแรกที่มีคนมาร่วม
ครับ
celebrate กับเราเยอะขนาดนี้
เออ
แล้วก็ ต่างประเทศด้วย
อ่า
แล้วแบบโหเราเรารับรู้ได้ถึงความรักที่เขามีให้กับเราเลยครับแต่ว่าเขาแบบ support ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือว่าสิ่งต่างๆ หรือว่าแม้แต่โปรเจกต์ที่เขาซื้อซื้อให้เราอะไรเงี้ยสนับสนุนแบบอะไรนะเขาเรียกอะไรนะรถตุ๊กตุ๊กป่ะเออใช่รถตุ๊กตุ๊กแบบสองร้อยกว่าคันบูมแบบ oh my god เยอะมาก
เออ
ใช่ครับแล้วก็แบบคือเราก็ดีใจมากๆครับแล้วก็บูมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนจริงๆครับแบบทุกๆคนสนับสนุนบูมแบบดีมากๆจริงๆแบบคือแฟนคลับแบบน่ารักมากๆรักแฟนคลับทุกๆคนนะครับ
เราเราเองก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะให้แบบเรามากมายขนาดนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเอาจริงๆเหมือนตอนแรกคือบูมไม่คิดเลยดิไม่ไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าแบบสิ่งสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตบูมอะแต่แบบพอเวลาเขาทำให้แล้วแบบพอเราได้รับแล้วเราแบบเออเราดีใจจริงๆครับแล้วเราก็แบบมีความสุขมากๆมีความสุขจริงๆแล้วแบบเหมือนแฟนคลับก็บอกว่าแบบเฮ้ยอยากให้เราแบบมีความสุขแบบมีความสุขแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะหยุดร้องไห้ได้แล้วแล้วก็น้ำตาของเราเนี่ย
อ่า เออ
ต้องเป็นน้ำตาแห่งความสุขเท่านั้น
เออ
เออซึ่งก็จริงๆก็คือน้ำตาที่เห็นก็คือเป็นน้ำตาแห่งความสุขนะครับทุกคน
เออ
ผมรักทุกคนนะครับ
นี่ไงเดี๋ยวความรักของยูก็คือจะไปถึงในอีกกี่ประเทศที่เราจะทำทำ birthday
เอ่อก็ล่าสุดเดี๋ยวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต่อไปที่กำลังจะไปนะครับก็จะเป็นเป็นริเบิร์นเอ้ย
ไม่ใช่อย่างนี้โตเกียว
ใช่โตเกียวที่ญี่ปุ่นครับทุกคนอืมใช่ริเบิร์นนะฮะแล้วก็เออผมพูดภาษาจีนทำไมวะพูดภาษาจีนขอโทษผมจะไปที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็งานวันเกิดที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าใครที่ยังไม่ได้แบบมาร่วมสนุกกับบูมนะครับมาร่วมสนุกกับบูมได้นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับผมเร็วๆนี้เจอกันนะครับผม日本见
เตรียมอะไรไปหาแฟนๆบ้างฮะ
อ่าอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ครับอยากจะบอกว่าเราบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้จริงๆแง้มแง้ม
แง้มแง้มหน่อยไม่ได้หรอแง้มแง้มเออแง้มแง้ม
แง้มแง้มอุ้ยอย่างล่าสุดวันเกิดที่ที่ที่ผมจัดที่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 ใช่ที่หนานหนิงอ่ะผมก็มีเซอร์ไพรส์นะไม่ผมผมผมไปหลายเมืองไงผมไปหลายเมืองจริงๆผมไปหลายเมืองไม่แล้วแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราไปหลายเมืองอืมใช่แต่ว่าวันเกิดที่หนานหนิงผมก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมร้องเพลงภาษาจีนอ่า
แสดงว่า
คือตกใจมากในชีวิตไม่คิดว่าตัวเองจะได้ร้องภาษาจีนเออเอาจริงๆร้องเพลงไทยก็เพี้ยนอยู่แล้ว
เออ
ร้องภาษาจีนเข้าไปอีก
เออ
เออจริง
ไม่มีใครรู้
ขนาดไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ฟังไม่ออก
เอาอย่างนี้ไปญี่ปุ่น
อ่ะแล้วไปญี่ปุ่นต้องเออ
ต้องญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
เออต้องไปญี่ปุ่นไหม
เออไอคิดเงิน
อยากอยู่
เออ
แต่ตอนเนี้ย
ลองดูลองดู
<laughs> ใช่ต้องลองครับต้องลองต้องลองต้องลองจริงๆครับใช่อืม
ให้แฟนให้แฟนๆส่งเพลงมาว่า เพลงญี่ปุ่นว่ามีเพลงไหนน่า
เออ
เออ
สนใจ
อ่าใช่ครับก็ถ้าสมมุติว่าแฟนๆอยากให้บูมร้องนะครับส่งมาได้เลยอืม
เพลงอะไร
หรือจะเป็นเพลง North Star เวอร์ชันญี่ปุ่น
โอ้โห
เราจะได้ยินไหม
มันจะได้ยินไหมรอติดตามครับทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนตอนตอนแรกอ่ะที่บูมตั้งใจทำ North Star ขึ้นมาใช่ไหม North Star มันเหมือนแบบจริงๆอ่ะบูมตั้งใจจะมอบให้เป็นของขวัญกับทุกคนครับว่าแบบคือเพลงเพลงนี้มันเหมือนแบบว่าเหมือน คือเราเปรียบทุกคนเป็นดวงดาวแล้วแบบเขาส่องแสงให้เรานำทางให้เราสามารถที่จะ มีแรงที่จะพัฒนาตัวเองกลับมาเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มันเป็นการแบบขอบคุณคำโตๆเลยอะว่าแบบ ขอบคุณจริงๆที่คุณอยู่ข้างเราแล้วแบบเราดีใจที่มีคุณใช่ครับแล้วก็รักทุกคนจริงๆครับ
เออ
我爱你
เหมือนเหมือนช่วงชีวิตช่วงนี้แบบแฟนๆคือแรงขับเคลื่อนในการแบบว่าทำสิ่งต่างๆของคุณเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ย ผมแทบจะไม่มีแรงเลยครับด้วยซ้ำเพราะว่าเอาจริงๆแบบในในในเรื่องของบูมอ่ะมันแบบมันผ่านหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้วแบบมันเกิดเหตุการณ์เยอะขึ้นมากๆในแบบหนึ่งปีนี้แต่บูมก็รู้สึกว่าแบบ บูมเติบโตขึ้นในฐานะนักแสดงบูมเติบโตขึ้นแบะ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  บูมเติบโตขึ้นในฐานะแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักแสดงคนหนึ่งที่แบบมีความฝันแล้วก็อยากจะก้าวต่อไปในอนาคต
ครับ
อย่างเพลงที่บูมทำอย่างเงี้ยเอาจริงๆบูมเป็นคน ร้องเพลงแบบ ได้ไม่ไม่ไม่ได้อ่ะเออไม่ได้ร้องเพลงเก่งแต่ว่าแบบบูมแค่รู้สึกว่าแบบบูมอยากขอบคุณทุกคนว่าแบบเฮ้ยจริงๆว่าเออแล้วก็มีคุยกับหลายคนเขาแบบว่าลองทำสิลองทำออกมามันแบบมันอาจจะดีกว่าเป็นการแบบถ่ายทอดจากข้อความ
ไม่เก่งไม่เก่ง เออ
พอมันมาเป็นเสียงเพลงมันรู้สึกเหมือนแบบ มันทัชมากกว่าใช่ครับก็เลยเลือกทำสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วประเด็นก็คือมันมี เพลงเป็นแบบภาษาจีนด้วยใช่ก็ ฝากทุกๆคนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับสามารถไปหาฟังได้นะครับ North Star นะครับอยู่ในทุกสตรีมมิ่งแล้วนะฮะหรือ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 ถ้าเป็นภาษา จงกัวเหรินนะครับก็จะเป็น When the star will shine นี่อ่า
ยังไงสักท่อนไหมล่ะเมื่อกี้มัน
When the star will shine When the star will shine ถ้าร้องจริงๆก็คืออย่าเฮาจริงๆมันเทียน的心ไม่เอาดีกว่าเอาท่อนนี้ดีกว่า
ได้
ผมรู้แล้ว我的星星原来是你。
เออโอเคขอบคุณครับเนี่ยนะ